สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง YouTube ของ Sayrung อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่ BTS โรงเรียนนายเรือค่ะ คุณขาวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาเอ้ยมกราคม 2564 ค่ะ ที่อยู่ในหน้าจอของ Sayrung นี่ค่ะ คือพระจันทร์ค่ะคุณ Sayrung ไม่รู้ว่าคือ Sayrung อยากจะได้กล้องที่มันแบบโค้ดไปได้ใกล้กว่านี้คือพระจันทร์สวยมากค่ะคุณ วันนี้พระจันทร์ที่ Sayrung มองเห็นนะคะเป็นสีเหลืองสวยแล้วข้างในมองเห็นเป็นรูปกระต่ายด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในกล้อง Sayrung มันคงไม่เห็นขนาดนั้นน่ะ มันไม่เห็นขนาดนั้นจริงๆนี่ Sayrung กำลังซูมให้ดูอะค่ะ มันก็เบลออะกล้องมันไม่ชัดนะอ๋อแต่ว่าการที่เรามองดูด้วยตาเปล่ามันสวยมากงดงามมากค่ะ ตอนนี้วันนี้ใครที่อยู่ standby นะคะ อย่าลืมแหงนมองท้องฟ้าดูพระจันทร์นะคะ พระจันทร์สวยมากดวงกลมสวยมาก ไม่มีเมฆเลยค่ะ แบบงดงามมากๆอ่ะไม่รู้จะบรรยายยังไงงดงามมาก แล้วก็เป็นสีเหลืองนวลแล้วก็มีกระต่ายอยู่ในนั้นตัวหนึ่งอ่ะคุณใครก็ช่างค่ะดูค่ะดูทุกคนค่ะทุกคนแหงนหน้าดูพระจันทร์บัดเดี่ยวนี้เลยค่ะ กล้อง Sayrung มันได้แค่นี้จริงๆอ่ะมันไม่สามารถที่จะคมชัดให้เห็นได้มากกว่านี้เลยอ่ะ อู้แต่ Sayrung เหลือใจถ้าเป็นภาษาบ้านเราเนาะภาษาอีสานก็จะใช้คำว่า เหลือใจค่ะคุณดิฉันเหลือใจพระจันทร์สวยมากค่ะวันนี้ วันนี้พระจันทร์งดงามมาก กล้องไม่สามารถที่จะถ่ายทอดภาพความงดงามได้เลยอ่ะ มันต้องดูด้วยตาเปล่าค่ะ คุณค่ะ วันนี้พระจันทร์สวยมาก ใครก็ได้ดูพระจันทร์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ Sayrung ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 28 มกราคม 2564 ค่ะ ตรงกับวันพระนะคะ พระจันทร์สวยมากค่ะ ในพระจันทร์มองเห็นกระต่ายชัดมากเลยค่ะ กระต่ายหนึ่งตัวน่ารักมาก บ๊ายบายค่ะ